สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม BlackDesert นะครับ เอาละครับในวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ เมอร์ดิน เทอร์เนอร์ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะประกอบไปด้วย สอง อย่างนะครับ หนึ่งก็คือพาไปทำ quest ที่ส่งมอบเครื่องประดับนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพาไปซื้อของนะครับ โดยจุดที่ เอ่อ ถ้าพูดกันใน ในเชิงหนึ่งคือเป็นจุดที่ผมรู้นะ เป็นจุดที่ผมรู้ แต่ก็จะมีอีก เอ่อ สองเมือง สองเมือง อืม สองเมืองนะครับ ที่ผมไม่ทราบว่า ไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เกิดที่ตรงไหนนะครับ แต่ quest เนี่ยมันเกิดที่เดียวนะ quest เกิดที่เดียวนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยนะ ผมพาไปรู้จักกับเจ้า เอ่อ จอมโจรนะครับ เมอร์ดิน เทอร์เนอร์ นะ นี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของ อ่า บริเวณคาเพออนนะ อันนี้คือจุดของคาเพออนนะครับ ซึ่ง อ่า เขาจะสุ่มเกิดนะ เขาจะสุ่มเกิดอยู่ สี่ เมืองด้วยกัน เขาจะสุ่มเกิดอยู่ สี่ เมืองด้วยกัน โดยมีเมืองเวเลียนะครับ มีไฮเดล มีคาเพออน แล้วก็มีอันติโนวา ซึ่ง เอ่อ อันติโนวาเนี่ย กับไฮเดลอะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเกิดตรงไหน เขาเกิดที่ไหนนะ แต่เวเลียกับคาเพออนเนี่ย ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเขาน่าจะเกิด แล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเกิดที่เดิมประจำนะครับ ที่เดิมประจำเนาะ จุดเกิดของเขาคือบริเวณตรงนี้ครับ ที่ทำ quest อ่า เจ้าแกะน้อยเนาะเนี่ย เนี่ย เจ้าแกะน้อยตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเจอเขาได้เลยนี่ ก็ไม่ได้ยืนแอบอะไรเยอะนะครับ ก็สามารถวิ่งหาเจอได้ เขาจะโผล่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาจะโผล่ทุกๆนะ ทุกๆ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่เขาจะหายไปหลังจากเขาขายสินค้านะครับ เมื่อเขาขายสินค้าแล้วเนี่ย ภายใน สามสิบ นาทีเขาจะหายไป ผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขคือต้องขายแล้วถึงจะหายหรือ เอ่อ ทุกๆ สามสิบ นาทีหายไปนี้ผม ผมไม่ได้เคยเช็คอย่างนั้นนะครับ ในตัวของ เมอร์ดิน เทอร์เนอร์ นะฮะ ที่เป็นขายของนะ จะมีของอยู่ทั้งหมดตามนี้นะครับ ตามนี้นะ มีคัมภีร์แห่งความมานะ เอ่อ เล่มละ หนึ่งล้านนะครับ มีหินที่ตื่นในรุ่งเช้า ก้อนละ เอ่อ สองล้าน มีคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item ห้าล้าน กล่องหินคาพาร์ตนะครับ ร้อยล้าน แล้วก็มีจำพวกน้ำยาวิเศษ นี่ น้ำยาวิเศษนะครับ ในตระกูลน้ำยาวิเศษ หนึ่งทับหนึ่งเนี่ย คือผม ผมคิดว่านะ อันนี้ผมคิดว่า แต่ว่าน่าจะใช่ ก็คือในวันนั้นนะครับ ซื้อได้แค่ แค่ครั้งเดียวนะ ในวันนั้นนะซื้อได้แค่ครั้งเดียว โดยน้ำยาพวกนี้ก็จะเป็นน้ำยาลึกลับนะครับ ที่จะใช้ เอ่อ ได้เวลาเยอะขึ้นนะ ได้ถึง หกสิบ นาที กดใช้ก็คือเป็นที่ต้องการนะ อันนี้ก็ต้องพูดว่าเป็นที่ต้องการเหมือนกัน โอเค ผมจะซื้ออันนี้เป็นหลักนะครับ ผมจะซื้ออันนี้เป็นหลัก เงินพอไหมวะ น่าจะพอนะ โอเค ซื้อมาห้าอัน ทีนี้นะครับ อ่า อันนี้อยากซื้อก็ได้นะ พวกนี้อยากซื้อก็ได้ แต่ว่าผม ผมจะไม่ค่อยซื้อนะครับ ไอ้พวกอันเนี้ย มัน <laughs> ผมไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้มีประโยชน์กับผม จะมีสองอันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ สองอันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำ แล้วก็ เอ่อ ไอ้เจ้ากล่องหินคาพาร์ตตัวนี้นะครับ ที่อยากจะแนะนำเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเอากล่องหินคาพาร์ตก่อนเลยแล้วกัน ตัว ไคลแม็ก นะ ตัวนี้นะครับ กล่องหินคาพาร์ตนี้ในราคา หนึ่งร้อย ล้านนะครับ เมื่อคุณซื้อมาจะสุ่มหินคาพาร์ตนะครับ อยู่ที่ สิบ ถึง สี่สิบ ก้อนนะครับ สุ่มนะ เป็นการสุ่มนะครับ สิบ ถึง สี่สิบ ก้อน ถ้าคุณต้องการหินคาพาร์ตนะ เอาแบบต้องการจริงๆเลยนะ ต้องการจริงๆเลย การจ่ายร้อยล้านคุ้มค่านะครับ การจ่ายร้อยล้าน เอ่อ การจ่ายร้อยล้านคุ้มค่า เพราะว่าตลาดที่ขายหินคาพาร์ตเนี่ย คนไม่ค่อยขายครับ ตอนเนี้ยนะ ช่วงเนี้ยคนไม่ค่อยขาย แทบไม่มีคนขายเลย โอกาสที่จะมีคนมาขายก็น้อย อ่า ไม่ ไม่ใช่ไม่มีนะ ก็มี ก็มีคนเอามาขายเหมือนกัน เพราะว่ามันได้เยอะ มันก้อนละสามล้านนะครับ มันตกก้อนละสามล้าน ทีนี้ถ้ามาตีค่าว่า สมมุติลงทุนร้อยล้าน แล้วอยากได้กำไร อันนี้พูดในมุมว่าอยากได้กำไรนะครับ แบบเอาไปขายเนาะ ลงทุนแล้วเอาไปขายเนี่ย ต้องเปิดได้กี่ชิ้นนะครับ เปิดได้กี่ชิ้นในมูลค่าประมาณร้อยล้านเนี่ย ต้องเปิดได้กี่ชิ้น คำตอบก็คือคุณต้องเปิดให้ได้ สามสิบห้า ชิ้นขึ้นไปนะครับ สามสิบห้า ชิ้นขึ้นไป ถึงจะเป็นกำไร เออ ต้องเปิดให้ได้ สามสิบห้า ชิ้นขึ้นไป ถึงจะเป็นกำไร เกี่ยวกับหินคาพาร์ตตัวนี้นะ ถ้าเปิดต่ำกว่านั้นนะครับ ถ้าเปิดต่ำกว่านั้นก็ขาดทุน <laughs> เปิดต่ำกว่านั้นก็คือขาดทุนนะครับ คิดง่ายๆประมาณนี้นะ ฉะนั้นถ้าเกิดต้องการหินคาพาร์ตก็ซื้อไปเลยครับ ร้อยล้าน ไม่ต้องเสียดายมัน ซื้อไปเพื่อว่ามันได้หินเลย เออ มันได้หินเอามาใช้เลยนะครับ ในส่วนของคัมภีร์แห่งความมานะนะครับ คัมภีร์แห่งความมานะเนี้ย มันเปรียบเสมือน เอ่อ มันเปรียบเสมือนคำแนะนำบาร์กนะครับ มันเปรียบเสมือนคำแนะนำบาร์ก หรือพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ fail stack นะครับ ใบ fail stack นะ มันเปรียบเสมือนใบ fail stack จุดประสงค์ของมันคือมันเป็นใบที่สามารถอัปเกรดขึ้นนะครับ มันเป็นใบที่สามารถอัปเกรดขึ้นได้ อัปเกรดขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปถึงไหน ขึ้นไปถึง เอ่อ คำแนะนำบาร์ก สี่สิบ นะครับ หรือคัมภีร์แห่งความมานะระดับ สี่สิบ แต่การที่เราจะแปลสภาพเขานะ แปลสภาพเขาจากคัมภีร์ เอ่อ แห่งความมานะเนี่ย ให้กลายเป็นคำแนะนำบาร์กเนี่ย ต้องใช้หินดำเกราะป้องกัน สี่สิบ อัน แล้วก็หินดำอาวุธ สี่สิบ อันนะครับ เอามาบวกรวมกัน มันถึงจะกลายเป็นคำแนะนำบาร์ก ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำให้มันขึ้น เอ่อขั้นสี่สิบนะเอาแค่ขั้นแบบ ในระดับของเอ่อเอาแค่ขั้นในระดับของสักยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาแค่คำแนะนำบาร์ยี่สิบอย่างเงี้ยคุณก็ใช้หินดำยี่สิบแล้วก็หินดำป้องกันหินดำอาวุธยี่สิบนะครับเอามาผสม ก็จะกลายเป็นคำแนะนำบาร์แล้วนะแต่ถ้าเกิดสมมุติต้องการให้มันขยับ ขึ้นไปต้องใช้หินที่ตื่นในรุ่งเช้ามาผสมนะครับโดยสูตรก็คือถ้ายี่สิบขึ้นยี่สิบห้าใช้หนึ่งก้อนยี่สิบห้าไปสามสิบใช้สองก้อนนะครับสามสิบไปสามสิบห้าใช้สามก้อนและสามสิบห้าไปสี่สิบใช้สี่ก้อนฉะนั้นหมายความว่า คุณต้องซื้ออันนี้แล้วบริหารตรงนี้นะครับบริหารตัวนี้นะเออซื้อแล้วต้องบริหารตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับไอ้ตัวนี้ไม่ต้องสนใจมากต้องบริหารตัวนี้ดีๆอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคงทำให้ดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แนะนำจุดก่อนก็คือตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันตรงเวเลียนะครับจุดที่เจ้าเมอร์ดินพาเนอร์ครับจะเกิดนะซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าสุ่มนะไม่น่าสุ่มในเมืองอีกแล้วนะครับคือสุ่มเมืองอย่างเดียวก็พอไม่ไม่ไม่ได้สุ่มพื้นที่ว่าเออไม่ได้เกิดจุดนี้เป็นประจำนะครับก็ไปเกิดจุดอื่นอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะอ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันที่เวเลียครับว่าเออไอเจ้าเมอร์ดินเนี่ยเกิดตรงไหนนะครับเอาละครับผมก็สลับตัวมาที่เวเลียแล้วนะครับอ่ะ ในส่วนอุ้ย <laughs> สู พอดีเมาส์มันมีปัญหานะครับลูกยิงสกอร์เมาส์มีปัญหาเนาะ อ่าตรงนี้นะครับเวเลียนะจะอยู่ตรงที่เดียวกับเอ่อตัว quest เมอร์ดิน เทอร์เนอร์เลยนะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะพามาพามาดูเนาะเรื่อง quest ส่งเครื่องประดับนะครับก็เป็นอ่าโกดังเก็บ องุ่นนะแถวนี้เขาจะเกิดบริเวณมุมนี้นะครับเขาจะเกิดบริเวณมุมนี้นะอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของอันติโนวากับอ่าไฮเดลเนี่ยถ้า คุณผู้ชมท่านไหนทราบนะครับอย่างน้อยก็ขอความกรุณารบกวน แจ้งเข้ามาในเพจ เอ่อ I Like Cat ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งลิงก์เพจไว้ข้างล่างนะครับใน description เนาะก็มาแจ้งมาบอกกันหน่อยว่าเออไอเมอร์ดิน เทอร์เนอร์เนี่ยเกิดตรงไหนนะเพราะว่าผมในไฮเดลเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่าถ้าให้ไปวิ่งหาก็มีโอกาสเจอแหละอ่าถ้าพูดในในในมุมนึงอะเนาะก็ไปวิ่งหาก็มีโอกาสเจอแต่ว่า แอนติโนวาเนี่ยน่าจะวิ่งยาก <laughs> นะครับผมน่าจะวิ่งยากอยู่แต่ถ้าเกิดมีใครทราบก็รบกวนบอกหน่อยหรือถ้า พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้ก็ดีนะครับสามารถพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้ก็ดีเนาะมาพิมพ์บอกกันหน่อยว่าเออในไฮเดลกับ เอ่ออันติโนวาเนี่ยเกิดตรงไหนนะครับประมาณนี้นะโอเคก่อนที่จะไป quest ของเมอร์ดิน เทอร์เนอร์นะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะเรามาคุยกันในส่วนตรง สิ่งที่ทำไอ้เจ้า เอ่อ คำแนะนำบาร์กนะครับ คำแนะนำบาร์กเนาะ นะครับ อ่า ผมได้ลองหลอมไปแล้วเนาะ อันนี้คือหลอมไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนทำคลิปนะ ทำ ทำไปแล้วนะครับ ก็ อ่า ตอนนี้ผมมี เอ่อ คัมภีร์แห่งความมานะ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็คัมภีร์แห่งความมานะ ยี่สิบห้า ฉะนั้นถ้าจะทำก็ลองคิด ดีๆก่อนนะ ลองคิดดีๆก่อน อย่างถ้าสมมุติว่าผมจะทำ จาก ยี่สิบห้า ที่ผมมีนะ ขึ้น สามสิบ นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะทำจาก ยี่สิบห้า ขึ้น สามสิบ เนาะ กดตัว L นะครับ ไปที่ เอ่อ แปรธาตุอย่างง่ายนะ เสร็จแล้วกดคัมภีร์มานะนะครับ ยี่สิบห้า เนาะ แล้วก็กดหินที่ตื่นในรุ่งเช้านะครับ ก็ตามสูตรก็คือใช้คัมภีร์แห่งความมานะหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้หินสองเพื่อที่จะขึ้น สามสิบ นะ เพื่อที่จะขึ้น สามสิบ ปึ๊บ ผมก็กดเลยเขย่า นี่ นะครับ อ่ะ หยุด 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 ต้องหยุดด้วยนะ บางทีเราต้องหยุดด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาทำยาว อ่า เดี๋ยวเขาทำยาว นี่เห็นไหม ผมก็จะมีคัมภีร์แห่งความมานะ สามสิบ มาแล้วนะครับ คัมภีร์แห่งความมานะ สามสิบ ปรากฏขึ้นแล้ว แล้วถ้าเราจะเอาคัมภีร์แห่งความมานะไปต่อนะ จาก สามสิบ ขึ้นเป็น สามสิบห้า ต้องใช้หินรุ่งเช้า สาม ก้อน ซึ่งพอดีเลยนะ ซึ่งพอดีเลย เดี๋ยวผมจะทำให้มันขึ้น ที่ สามสิบห้า อ่า เรียบร้อยนะครับ ขึ้นที่ อ่า สามสิบห้า เรียบร้อย หาย อ่า อยู่นี่ เอาละครับ ทีนี้เราได้ สามสิบห้า แล้ว ถ้าผมอยากจะขึ้นไปขั้นสุดท้ายของเขาก็คือ คัมภีร์แห่งความมานะ สี่สิบ นะครับ ผมต้องมีหินที่ตื่นในรุ่งเช้า สี่สิบ ก้อน นั่นหมายความว่าในวันพรุ่งนี้นะ ผมคิดว่าต้องวันพรุ่งนี้นะครับ ผมถึงจะสามารถซื้อไอหินที่ตื่นในรุ่งเช้าได้อีกนะ เพราะว่าวันนี้ซื้อไปหมดแล้วนะ ห้า ครั้งซื้อไปหมดแล้ว อันนี้บอกก่อนเนาะว่าผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นจริงๆ คือซื้อได้ครั้งเดียว เอ่อ มันมีแบบว่าซื้อได้ครั้งเดียวในวันนั้นน่ะ อ่า ในวันนั้นน่ะซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ที่อยากจะทำให้ดูต่อนะครับ ที่อยากจะทำให้ดูต่อนั่นก็คือ ผมมี เอ่อ คัมภีร์แห่งความมานะ ยี่สิบ อยู่ แล้วก็มีหินดำอาวุธ แล้วก็หินดำเกราะป้องกันอยู่ที่ คือพอที่จะทำอ่ะ พอที่จะทำเลย เดี๋ยวผมขอดูสูตรหน่อยละกันว่ามันใช้อะไร โอเค น่าจะใช้แบบเดียวกันนะครับ นั่นก็คือแปรธาตุอย่างง่ายในตัว L เนาะ จากนั้นผมกดอันนี้มา กดอันนี้ กดอันนี้ใส่เข้าไป นี่เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ กดเริ่มต้น แล้วก็เขย่าไป อ่าได้จริงๆด้วยนะครับได้จริงๆด้วยอ่ะให้เขาทำให้เสร็จไปเลย เอาสองอันมาเลยนี่นะครับได้สองอันมาแล้วได้คำแนะนำบั๊กสองอันคำแนะนำบั๊กสองอันนี้จะไปอยู่ใน อยู่ในกระเป๋าเพร์ล เออถ้าอย่างนี้ดีหน่อยนะครับอยู่ไหนวะ <laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะครับอยู่นี่อยู่นี่นะคำแนะนำบั๊ก ยี่สิบยี่สิบห้านี่ยี่สิบยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบห้ามีเอ่อมีสองอันเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนาะว่ามันมาอยู่ในกระเป๋าเพร์ลจริงๆนะ ก่อนอื่นเลยต้อง <laughs> ผมต้องไปเอาหินดำมาก่อนอ่ะเดี๋ยวสักครู่โอเคของพร้อมนะครับตอนนี้ของพร้อมแล้ว เฮ้ยต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อนสินี่ยี่สิบห้านะครับปั๊บปั๊บ จำได้ใช่ไหมว่า ผมมีอยู่แค่สองแผ่นนะผมมีเอ่อคำแนะนำบั๊กอยู่แค่สองแผ่นนะครับกดเริ่มต้นเลยเขย่าไป อ่าได้แล้วไปดูกัน สามแผ่น นะครับกลายเป็นสามแผ่นเห็นไหม นี่กลายเป็นสามแผ่นแล้วนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเขย่าแล้วไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะมาลกช่องตรงนี้นะเขาจะกระโดดไปอยู่ในช่องกระเป๋าเพร์ลให้ทันทีนะครับเขาจะกระโดดไปอยู่ในช่องกระเป๋าเพร์ลทันทีฉะนั้น ไม่ต้องห่วงสบายใจได้อ่าสบายใจได้นะครับในส่วนตรงนี้อ่ะโอเค หวังว่าในส่วนของอ่าเมอร์ดินนะครับในส่วนของเมอร์ดินที่เป็นคนขายของนะเมอร์ดินเขามีสองตัวไงที่ผมบอกเขาเป็นแบบว่า เป็นเมอร์ดินขายของกับเมอร์ดินทำ quest นะครับอ่าแยกออกจากกันนะเมอร์ดินขายของก็มีขายตามที่ได้ชมไปนะครับส่วนเมอร์ดินที่ทำ quest นี่แหละกำลังจะพาไปรับชมป่ะไปดูกันเลยว่าเมอร์ดินทำ quest ให้ทำ quest อะไรบ้างเอาละครับเมอร์ดิน ตัวที่ทำ quest นะจะให้เราทำ quest อะไรบ้างเข้าไปคุยกับเขากันเลยครับ จริงผมก็ได้ลองรับไปแล้วเนาะแล้วก็หาจุดที่จะไอ้นี่ไม่ได้ด้วย นะครับ เขาจะบอกว่าการซื้อขายรับสุดยอดมีสองมีสามมีหนึ่งนะเราคุยมันทั้งหมดแหละ โอ้เขาจะบอกว่าเป็นการเสนอการซื้อขายนะครับแล้วก็ quest นี้เป็น quest รายสัปดาห์สามารถรับได้ใหม่ในเจ็ดวันนะในเจ็ดวันถัดไปในเวลาเที่ยงคืนนะก็คือ ทุกๆสัปดาห์สามารถทำ quest นี้ได้นะครับทุกๆสัปดาห์สามารถทำ quest นี้ได้ใหม่อ่า แล้วได้ผงวิญญาณโบราณสองร้อยห้าสิบอันนะครับผงวิญญาณโบราณเอาไปทำหินคาพาร์ได้ห้าสิบอันบวกกับหินเกราะป้องกันหรือหินอาวุธนะครับบวกผงดำจะได้เป็นหินคาพาร์สิบก้อนห้าสิบต่อสิบก้อนเนาะห้าสิบต่อสิบก้อนฉะนั้นถ้าคุณทำ quest ตัวนี้คุณจะมีหินคาพาร์เยอะพอสมควรเลยนะ ได้ตั้งสองร้อยห้าสิบขวดเนี่ยอันนี้คือระดับสองนะครับ และระดับสาม ระดับสามเหมือนกันไหมระดับสาม เจ็ดวันเหมือนกันนะแต่ว่าระดับสามได้ถึงห้าร้อยเลยนะเอ้ยได้ผงวิญญาณห้าร้อยขวดเลยนะครับคุ้มค่าเหมือนกันนะเออคุ้มค่าเหมือนกัน ทีนี้นะครับในเอ่ เควสของเมอร์ดินนะครับ quest ของเมอร์ดิน เทอร์เนอร์เนี่ย ในส่วนของที่หนึ่งนะครับในส่วนอันที่หนึ่งเนี่ยเขานะครับในส่วนของอันที่หนึ่งนะเขาจะให้ ผงวิญญาณโบราณเราอ่ะแค่ ห้าสิบอันนะครับแต่ว่า quest นี้เป็นรายวันไงสามารถรับใหม่ได้ในวันถัดไปนะครับเอออันนี้เป็นรายวันผมก็ คิดว่าน่าจะส่งได้เรื่อยๆนะครับทุกวันส่งได้ทุกวันทุกวันนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดเราสามารถทำได้ก็ก็ทำนะครับสะดวกที่จะทำก็ทำความพิเศษของอันนี้ก็คือว่า จริงๆต้องพูดว่าความยากความยากของอันนี้ก็คือว่าเราต้องเอาประดับนะครับประดับสีฟ้านะเราต้องเอาประดับสีฟ้านะครับประดับสีฟ้าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเนาะว่ามีประดับอะไรบ้างนะครับชื่อของเขาเนาะนี่นะครับก็จะมีตามนี้เลยตามที่คุณผู้ชมดูอยู่ตรงนี้นะครับแหวนปะการังสีรุ้งสร้อยความดีประดับหูแม่มดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันอาจจะแพงไปคุณก็ไปดูอะไรที่มันดูถูกเช่นเข็มขัดนักดาบซูเอ่อเข็มขัดรูทุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข็มขัดแกนอาวุธโบราณต่างหู เมสโทอย่างเงี้ยพวกที่มันถูกๆนะครับไปดูตรงนั้นก็ได้นะมันจะได้ไม่เสียดายไงเรื่องของเรื่องมันจะได้ไม่เสียดายนะครับ อ่ะโอเค แล้วคุณก็ทำให้มันขึ้นถึงระดับที่เขาบอกอย่างเช่นระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งก็คือไอเทมหนึ่งขีดนะครับนะระดับหนึ่งก็คือไอเทมหนึ่งขีด เป็นระดับเอกนะถ้าเป็นสองขีดซื้อขาย ลึกลับก็จะเป็นระดับโทเนาะถ้าเป็นสามขีดก็จะเป็นระดับตีนะครับนี่ผมก็มีระดับเอกสามอันนะผมเตรียมมาไว้สามอันแล้วก็มีระดับโทหนึ่งอันเป็นเข็มขัดระดับซูนะครับแล้วก็ต่างหูลีเดลแบบสามขีดนะ ก็สี่สิบเอ็ดล้านนะครับตีสี่สิบเอ็ดล้านจริงๆสี่สิบเอ็ดล้านถ้าเทียบกับเอ่อขวดที่เอาไปทำหินคาพานเนาะคุ้มค่ายังไงก็คุ้มค่านะครับคุ้มกว่ามันมันแลกได้มันคุ้มกว่าอะไรเงี้ยนะ โอเคผมจะส่งแบบเอกก่อนนะครับผมจะส่งแบบเอกก่อนก็คือเอ่อต่างหูลีเดลนะต่างหูลีเดลผมจะส่งลีเดลก่อนนะ ปึ๊บนี่มหาโจรย่อมรู้จักคุณค่าที่แท้จริงที่ถูกซ่อนไว้ในสิ่งของอ่านี่เป็นโอกาสที่ข้าจะกลายเป็นเศรษฐีไงล่ะ แล้วเขาก็จะมอบอันนี้ให้เรานะครับ ป้าบเรียบร้อยนะจากนั้นทำ quest ได้อีกเอ้ยทำ quest ได้อีกว่าในระดับหนึ่งนะในระดับหนึ่งซื้อขายรับสุดยอดในระดับหนึ่งทำได้อีกนะครับเดี๋ยวค่อยทำนะไปส่ง ระดับโทก่อนแล้วกัน ปึ๊บผมส่งระดับโทไปก่อน อ่าได้มาแล้ว ผงวิญญาณโบราณสองร้อยห้าสิบ ทำอีกได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับก็อย่างที่เขาบอกว่าต้องเจ็ดวันนะสนทนาอีกต่างหู ริเดลแบบสามขีด ส่งไป อ่าได้ผงวิญญาณโบราณ ห้าร้อย ขวดมาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็รับ ส่งหนึ่ง ส่งไปอีก อ่ะเอาสร้อยนักดาบซูไป จริงมันแพงนะสร้อยนักดาบซูนะครับสี่สิบแปดล้านนะสี่สิบแปดล้านแลกกับห้าสิบ เอ่อห้าสิบขวด นะแลกกับห้าสิบขวดได้หินคาพาร์ตมาสิบเกาะสิบ สิบชิ้นนะครับเอาจริงมันก็ไม่คุ้มหรอกแต่ว่าถ้าผมเอาสร้อยนักดาบซูตีขึ้นสองขีด แล้วมันแหก มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะนึกออกไหมเออถ้าเราไปเทียบความคุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะทำกิจกรรมก็ส่งส่งไปเถอะครับนะส่งส่งไปเถอะครับ ดูอันนี้อันนี้หกล้านเนาะเอาส่งหกล้านไปก่อนแล้วกันจะได้เสียดายน้อยหน่อย <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับก็จะมี quest ให้ทำอีก เออก็ยังมี quest ให้ทำอีกไหนบอกว่าเที่ยงคืนไง นะ ไหนบอกว่าเที่ยงคืนไง ไหนไปถึงไหนมีอีกไหมเดี๋ยวส่งนักดาบซูเสร็จแล้วเป็นไง หมดแล้ว นะครับหมดแล้ว เออก็ งั้นก็หมายความว่านะครับก็สรุปได้ว่า เมอร์ดิน เทอร์เนอร์นะครับจะมี quest ทั้งหมดสาม quest เนาะโดย quest ก็คือให้ส่งประดับนะครับหนึ่งขีดสองขีดและสามขีดนะโดยสองขีดและสามขีดเป็น quest รายสัปดาห์ครับสัปดาห์หนึ่งมาทำได้ครั้งหนึ่งนะส่วนหนึ่งขีดนะส่วนหนึ่งขีดเนี่ยจะส่งได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับส่งหนึ่งขีดได้ทั้งหมดสามครั้งแล้ว เอ่อทุกทุกเที่ยงคืนนะครับทุกๆเที่ยงคืนคือเลยวันและปั๊บจะสามารถรับ quest ได้ใหม่ซึ่งผมไม่แน่ใจนี่ใช้คำว่าไม่แน่ใจนะครับเพราะไม่เคยส่งนะผมไม่แน่ใจว่าหลังจากเราส่งไปแล้วครบสามครั้งถ้าเอ่อขึ้นอาทิตย์เอ่อขึ้นวันใหม่นะขึ้นวันใหม่เลยเที่ยงคืนแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมก็คือสามารถส่งได้อีกสามครั้งนะครับหรือนับแค่ทีละครั้งอันนี้ไม่ชัวร์นะอันนี้ไม่ชัวร์แต่ผมคิดว่าน่าจะส่งได้เลยสามครั้งเพราะมันเป็นเงื่อนไขของ quest เขานะมันเป็นแบบว่า เอ่อรูปแบบของ quest เขาที่ สามารถส่งได้ทั้งหมดสามครั้งได้หินเอ่อได้ผงวิญญาณโบราณเนี่ยที่หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับต่อวันอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นต่อวันก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่นะครับ โดยรวมตรงนี้นะครับโดยรวมตรงนี้ถ้าคุณทำทุกอาทิตย์เลยนะเอาแบบทุกอาทิตย์คุณจะได้ผงวิญญาณโบราณอยู่ที่เก้าร้อยขวดนะครับอยู่ที่เก้าร้อยขวด ซึ่ง ถ้าคิด แบบว่า เอ่อเอาเก้าร้อยขวดนะมาทำให้กลายเป็นหินคาพาร์ตนะครับให้กลายเป็นหินคาพาร์ตเนาะ ก็จะได้สิบแปดครั้ง นะจะได้สิบแปดครั้งสิบแปดครั้งก็จะคูณเข้าไปกับจำนวนหินคาพาร์ต สิบก้อนนะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบก้อนเอาไปคูณสามล้าน ได้ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ ล้าน นะ ก็จะได้ทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ กับ ไอ้เจ้า เอ่อ มูลค่าของที่ได้นะ จากการส่ง ประดับนะครับ แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ช่องทางหาเงินว่ะ เนี่ย เรารวยกันสั้นๆเลยนะ ได้เงินแบบรวดเร็วเลยนะ เราก็รอซื้อของในตลาดอย่างเดียวก็พอแล้วนะ สามขีด สองขีดนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่าระบบตอนนี้เขาปิดไม่ให้ซื้อนะครับ เขาปิดไม่ให้ซื้อนะ เนี่ยเดี๋ยวพามาดูนะครับ ตรงนี้นะ สามขีด เอา เอา เอาเดลิวแล้วกัน อ่า รีเดล รีเดล เอาตังหูรีเดล อ่ะ ตังหูรีเดลนะครับ นี่นะ เอ่อ เห็นไหมว่า คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้า ก็มันหมดตลาดไง ผมว่ามันหมดตลาดนะ ผมว่ามัน มันขายได้นะ เอาจริงนะครับ มันขายไม่ได้ เขาไม่ให้ขาย นะ ทางทีมงานเขาปิดระบบ เฉพาะประดับที่อยู่ในรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นประดับที่อยู่ในรายชื่อทั้งหมดเลยนะ เขาปิดไว้ เพราะว่าคุณดูดิ ยูเรียขายได้เห็นป่ะ ยูเรียอะไรเงี้ย ที่มันไม่เกี่ยวอ่ะ ขายได้ ลุงอรุณ ลุงอรุณ อันนี้ขายได้อยู่แล้ว ตรงนี้ขายได้อยู่แล้ว มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรที่ผมจะสามารถ เทียบได้อีกไหม มีไหม อ่า แหวนแล้วกัน แหวน อ่ะ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยว เอาอย่างแหวนทุนกาดเห็นไหม แหวนทุนกาดมีทุกระดับเลย นะ แหวนทุนกาดมีทุกระดับเลย แล้วแหวนที่เป็น แหวนกาทุมอ่ะ แหวนกาทุมจริงก็มีเยอะนะ เนี่ยไม่มีขายเลยนะครับ ไอ้อันเนี้ยหายเนี่ย อันนี้พอเข้าใจได้ เพราะคนอ่ะพยายามซื้อกัน พยายามซื้อไปตีเอง นะครับ พยายามซื้อไปตีเอง อ่า แหวนผู้พิทักษ์วิหารจริงๆต้องมีเยอะกว่านี้นะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ นี่หายไปตั้งเยอะ แหวนร่องรอยเงาอย่างเงี้ยนะครับ แหวนร่องรอยเงานี่ก็แทบไม่มีเลย คุณอาจจะบอกว่ามันหมดตลาดก็ได้ เออ นะ คุณอาจจะบอกว่าผม ผมมั่ว มันหมดตลาด จริงๆมันหมดตลาดแหละ เพราะว่ามันมีกิจกรรมนี้ไง คนก็เลยกว้านซื้อ อ่ะ ก็อาจจะใช่นะครับ ก็อาจจะใช่ มาดูที่ร้านค้าแล้วกัน คุณเห็นไหมว่าไอ้นี่มันหายไป นะ คุณเห็นไหมว่าไอ้ เอ่อ สุ่ม สุ่มประดับเนี่ยมันหายไปนะครับ เขาเอาออกเลยนะ เขาเอาออกเลย เพราะว่า มูลค่าของสิ่งของตรงนี้นะครับ มันสูง มันสูงมากพอที่จะปั๊มกันได้นะ มันสูงมากพอที่จะมา มาทำการปั๊มการอะไรกันได้นะครับ อ่ะ โอ้ มาพอดีเลย คารันดง คารันดา อ่ะ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บอกกันไว้เนาะว่า เออ ช่วงนี้ประดับมันหาซื้อไม่ได้นะ ประดับที่เป็นประดับฟ้าตามรายชื่อนะครับ จะไม่มีขาย บวกกับไปสุ่มประดับจะไม่มีขาย เขาเอาออกไปก่อน หลังจากหมดกิจกรรมนี้จะทุกอย่างจะกลับมาขายปกติ แล้วก็เริ่มใช้ได้ปกตินะ อ่า นะครับ ฉะนั้นเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดคุณต้องการหินคาพาสจริงๆนะหรือต้องการทำกิจกรรมนี้จริงๆแล้วคุณไม่มีของคุณต้องไปหาเออก็คือบังคับหานั่นแหละฉะนั้น ถ้าเข้ากิจกรรมก็ไปวิ่งหากันใครมีของก็เอาของมาชดใช้เอ่อ ใครมีของก็เอาของมาใช้ได้นะครับใครมีของเอาของมาใช้ไปเนาะเอาของมาระบายออกก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามาดูนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า